ก็มาดูนะครับวิธีการใช้งาน Zoom ในซีรีส์ ams นะครับ ซึ่งเป็น Audio Interface รุ่นใหม่จากค่าย Zoom นะครับ ก็มี สาม รุ่นด้วยกันนะฮะ ก็คือรุ่น ams ยี่สิบสอง ams ยี่สิบสี่ แล้วก็ ams สี่สิบสี่ นะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะผมก็จะแนะนำสองรุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือ ในรุ่น ams ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ ams สี่สิบสี่ นะฮะส่วนรุ่น ams ยี่สิบสอง นะครับ ก็จะแนะนำในคลิปถัดไปนะครับในซีรีส์ ams นะฮะ ก็เป็น Audio Interface นะครับ ที่เหมาะกับนักดนตรีนะครับ หลากหลายรูปแบบนะครับ ก็จะรองรับนะครับการใช้งานทั้งการสตรีมมิ่งนะฮะ หรือว่าจะใช้ในการบันทึกเสียงนะครับ ก็สามารถนะครับที่จะเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ พี ซี โน้ตบุ๊กนะฮะหรือว่าจะใช้เชื่อมต่อกับ Mac iOS นะครับ iPhone iPad หรือจะเป็น Android นะฮะ สมาร์ทโฟนนะครับ โทรศัพท์ต่างๆ ก็ใช้งานร่วมกันได้นะครับ Zoom ams ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ ams สี่สิบสี่ นะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ ก็จะแตกต่างนะครับที่จำนวน Input นะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะฮะก็จะเหมือนกันนะครับในช่อง Input นะครับก็จะเป็นแจ็คแบบ Combo Jack นะครับก็คือสามารถนะครับที่จะใช้ได้ทั้งสายแจ็คที่เป็นแบบ ที เอช Phone หรือว่า ที อาร์ เอส Phone นะครับหรือว่าจะเป็นแจ็คแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะฮะก็สามารถนะครับที่จะเสียบใช้งานนะครับในช่องเดียวกันได้นะครับแล้วก็มีนะครับ volume นะครับไว้ปรับ gain แยกกันอิสระนะครับช่องหูฟังให้ สอง ช่องด้วยกันนะครับก็คือช่องหูฟัง A และ B นะครับแล้วก็มี volume นะฮะปรับแยกกันระหว่าง A กับ B นะฮะส่วน Line Out นะครับก็จะเป็นแจ็ค phone แบบ แอล อาร์ นะครับก็มี volume นะครับปรับความดังเบาของ Output นะครับช่อง ดี ซี ห้าโวลต์นะครับเพื่อจ่ายไฟให้กับตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นสาย ยู เอส บี Type C นะฮะสำหรับตัว Adapt นะครับก็จะเป็นของ Zoom ในรุ่น Zoom เอ ดี สิบเจ็ด อี นะครับหรือจะใช้นะที่ชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็มีช่องนะครับ ยู เอส บี Type C นะครับเพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับสายที่ให้มากับเครื่องนะฮะก็คือสายที่เป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ ถ้าเราจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ iPhone หรือว่า iPad นะครับก็เราใช้สาย Lightning to ยู เอส บี Camera Adapter นะครับเพื่อเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ Switch on off นะครับเพื่อเปิดปิดแบตเตอรี่นะครับ ทั้งสองรุ่นนะฮะก็ใช้ถ่านได้นะครับขนาดถ่านก็ สอง เอ สอง ก้อนนะครับแล้วก็เวลาที่เราพกพานะครับไปใช้งานนอกสถานที่นะฮะไม่มีแหล่งจ่ายไฟ เราก็กดสวิตช์นะฮะแบตเตอรี่ให้เป็น on นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานตัวเครื่องได้แล้วนะครับก็สะดวกมากๆนะฮะสวิตช์นะครับ on off ไฟ Phantom สี่สิบแปด โวลต์นะฮะเพื่อจ่ายไฟให้กับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับสวิตช์ on off นะครับสำหรับ direct monitor นะครับเวลาที่เราใช้งานนะฮะกับโปรแกรมทำเพลงนะครับแล้วก็กด direct monitor ให้เป็น on นะครับเพื่อให้เราได้ยินเสียงนะครับ แล้วก็มีสวิตช์นะฮะ on off ฟังก์ชัน loop back นะครับสำหรับฟังก์ชัน loop back นะครับก็คือการเพิ่มเสียงดนตรีหรือ soundtrack เสียงเพลงต่างๆ จากคอมพิวเตอร์นะครับเข้าไปในการสตรีมมิ่งไลฟ์สดบนแพลตฟอร์มต่างๆ บนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับอย่างเช่นนะครับการไลฟ์สดบน Facebook นะฮะ แค่เรากดสวิตช์ loop back ให้เป็น on นะครับเวลาที่เราไลฟ์นะครับเสียงดนตรีที่เราเปิด จากคอมพิวเตอร์นะครับอย่างเช่นเราเปิดเพลงจาก YouTube นะฮะ สัญญาณเสียงเพลงก็จะถูกส่งมายังโปรแกรมที่เราใช้งานในการสตรีมมิ่งได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มใดๆนะครับ หรือจะใช้เป็นเสียง sound นะฮะ backing track กับโปรแกรมทำเพลงนะฮะแล้วเราก็เล่นกีตาร์เล่นแจมอัดเสียงบันทึกเสียงเข้าไปด้วยก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็มีสวิตช์นะครับให้เราเลือกประเภทของสัญญาณเสียงนะครับ ก็ จะมี mic line นะฮะก็เวลาที่เราใช้งานนะฮะของตัวไมโครโฟน input เข้ามานะครับ หรือจะเป็นประเภทของ กีตาร์นะครับ ก็เป็นช่อง Input นะครับที่รองรับนะครับเมื่อเราใช้อุปกรณ์ที่มีค่าความต้านทานสูง Input เข้ามานะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกีตาร์ไฟฟ้านะฮะหรือว่าเบสไฟฟ้านะครับที่เป็นแบบ passive นะครับช่อง Input Hi-C นะครับก็จะช่วยปรับนะครับความต้านทานของ interface ให้เข้ากับเครื่องดนตรีนะครับก็จะมีผลนะครับให้สัญญาณของเสียงกีตาร์หรือว่าเบสนะครับที่เรา Input เข้ามาโดยตรงนะฮะเสียงก็จะไม่บี้แล้วก็ไม่ drop นั่นเองนะครับแล้วก็มีสวิตช์นะครับ Stereo Link นะฮะก็คือไว้ใช้นะครับเวลาที่เราต้องการที่จะรวมสัญญาณที่เป็นแบบ mono นะครับให้เป็นสัญญาณแบบ Stereo นะฮะเวลาที่เราใช้งานนะครับในการบันทึกเสียงนะฮะกับโปรแกรมทำเพลงต่างๆนะครับอย่างเช่นเราบันทึกเสียงกลองกลองไฟฟ้านะฮะเดี๋ยวจะเป็นคีย์บอร์ดนะครับ เวลาที่เรากดปุ่มสวิตช์นะฮะสัญญาณที่เป็นแบบ mono แอล อาร์ ก็จะรวมเป็นสัญญาณที่เป็นแบบสเตอริโอให้เรานะครับ แล้วก็มีโหมด Music กับสตรีมมิ่งนะครับเวลาที่เราใช้งานนะครับทั่วไปก็กดโหมด Music นะครับ หรือเวลาที่เราสตรีมมิ่งนะฮะแล้วก็กดมาทางสตรีมมิ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะแนะนำนะครับวิธีการใช้งานนะครับในการเชื่อมต่อกับ โน้ตบุ๊กนะฮะหรือว่าจะเป็น พี ซี นะครับเพื่อใช้เป็น interface นะครับในการอัดเสียงบันทึกเสียงกับโปรแกรม Cubase นะครับแล้วก็จะแนะนำนะครับวิธีการใช้งานฟังก์ชัน Loopback นะฮะก็จะเล่นเป็น Backing Track นะครับแล้วก็ แนะนำนะครับวิธีการใช้งาน ฟังก์ชัน Stereo Link นะฮะก็กับกลองไฟฟ้านะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เราดาวน์โหลดนะครับ driver แล้วก็ทำการติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ zoom co แล้วก็ jp นะครับ แล้วก็มาที่ Product นะครับ แล้วก็เลือกนะฮะ Audio Interface นะครับ แล้วก็เลือก เอ เอ็ม เอส Series นะฮะ แล้วก็เลือก Support Download ครับ แล้วก็เลือกรุ่น Interface ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ในคลิปนี้ผมใช้งาน เอ เอ็ม เอส ยี่สิบสี่ นะฮะ ก็กด เอ เอ็ม เอส ยี่สิบสี่ Driver นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วก็ทำงานแตกไฟล์ก่อนนะครับ แตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็เราทำการติดตั้งได้เลยนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราทำการเชื่อมต่อ Audio Interface ของเรานะเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ โดยใช้สายนะฮะ ยู เอส บี Type C นะฮะในการเชื่อมต่อนะครับ สำหรับสายก็จะมีมาให้กับเครื่องนะฮะ เมื่อเราเชื่อมต่อนะครับ interface เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะแหล่งจ่ายไฟก็จะมาจากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้งานในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ต่อ Output นะครับไปเข้ากับ Line In นะฮะ Power Amp ที่เราใช้งานอยู่นะครับ หรือถ้าเรานะครับไม่ต่อ Line Out นะฮะเราก็ใช้สายนะฮะเชื่อมต่อหูฟังนะครับ ก็จะมี สอง ช่องด้วยกันนะครับ ก็คือ ช่องหูฟัง A แล้วก็ช่องหูฟัง B นะครับ เพื่อฟังเป็นมอนิเตอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Input นะฮะ Input ที่หนึ่งนะครับ ผมก็จะใช้เป็นไมค์นะฮะ ก็จะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ เมื่อเราใช้ไมค์คอนเดนเซอร์นะฮะก็เราเปิดไฟ Phantom นะให้กับไมค์คอนเดนเซอร์ด้วยนะครับ ก็กด Phantom เป็น on นะฮะ Input ที่สองนะก็จะใช้เป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับ แล้วก็ Direct Monitor นะฮะก็กดให้เป็น on นะครับ เพื่อที่เราจะได้ยินเสียงนะฮะ ในส่วนของ Loopback ผมไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็กด off ไว้นะครับ แล้วก็กดโหมดให้เป็น Music นะครับ แล้วก็กดปุ่มสวิตช์นะฮะเลือกเป็น Mic Line นะครับ แล้วก็ปรับแต่งนะครับสัญญาณ gain volume นะฮะของ Input นะครับ ให้เหมาะกับที่เราใช้งานนะฮะ โอเคนะว่าเราตั้งค่า setup ตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราเปิดโปรแกรมที่เราใช้งานอยู่นะฮะในคลิปนี้ผมจะใช้งานของโปรแกรม Cubase นะครับ ก็จะอัดสอง track พร้อมกันนะฮะ ก็เปิดโปรแกรม Cubase ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เราตั้งค่า driver นะฮะ ให้ตรงกับ interface ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ก็มาที่ device นะครับ device setup นะครับ แล้วก็ เอ เอส ไอ โอ driver นะฮะก็ให้เราเลือกนะครับ driver ของ interface ที่เราใช้งานนะครับ ผมใช้งาน Zoom ams ยี่สิบสี่ driver นะครับ ก็กดสวิตช์ไปนะครับ กดโอเคนะฮะ เสร็จแล้วก็เราตั้งค่านะฮะ input output ของตัว interface ด้วยนะครับ ก็มาที่ device เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ วี เอส ที connection นะครับ ในช่อง input นะครับ ช่อง preset นะฮะ ผมจะตั้งเป็นสอง mono นะครับ แล้วก็ output นะฮะ ในช่อง preset ก็จะตั้งเป็นแบบ stereo นะครับ แอล อาร์ นะครับ โอเคนะฮะ เรียบร้อยแล้วก็มา add audio track นะครับ track ที่หนึ่งนะครับ ผมจะใช้งานสัญญาณของไมโครโฟนนะครับ ผมก็ตั้งเป็นไมค์นะครับ add track นะครับ แล้วก็ track ที่สองนะฮะ ผมจะตั้งเป็นกีตาร์นะครับ อ่านะฮะก็ add track นะครับ เสร็จแล้วให้เราตั้งค่า input ของ track นะฮะให้ตรงกับ input นะครับที่ interface ที่เราใช้งานนะให้ตรงกันนะครับ input หนึ่งนะฮะผมใช้งาน mono หนึ่งนะครับ ส่วน input สองนี่เป็นกีตาร์นะฮะผมก็ ตั้ง mono เป็น mono สองนะครับ ก็คือตั้ง track ให้ตรงกับ input ที่เราใช้งานกับ interface นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวเรามาทำการอัดเสียงบันทึกเสียงกันนะครับ
ก็ต่างคนต่างมาหลอกต่างบอกว่าไม่มีใคร ก็ต่างคนต่างตั้งใจจะหลอก จะลวง ก็ต่างคนต่างมาหลอกต่างบอกต่างแกล้งเป็นห่วง ก็จะมาลวงมือจับ ให้น้ำใจ ก็ต่างคนต่างมาหลอกต่างบอกว่าไม่มีใคร ก็ต่างคนต่างตั้งใจ จะหลอก จะลวง ก็ต่างคนต่างมาหลอกต่างบอกต่างแกล้งเป็นห่วง ก็จะมาลวงมือจับ ให้น้ำใจ
สำหรับวิธีการใช้งานนะครับของ Zoom ในรุ่น ams ยี่สิบสี่ นะครับ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อใช้เป็น interface นะครับในการอัดเสียงบันทึกเสียงกับโปรแกรมทำเพลงนะฮะก็ทำได้ง่ายๆนะครับ แค่เราดาวน์โหลดนะฮะแล้วก็ติดตั้ง driver นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อตัวเครื่องนะฮะ กับตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เพียงเท่านี้แล้วก็สามารถที่จะ อัดเสียงบันทึกเสียงนะฮะทำเพลง demo ต่างๆ ได้แล้วนะครับ สำหรับฟังก์ชัน Loopback นะครับก็คือการเพิ่มเสียงดนตรีนะฮะหรือ Soundtrack เสียงเพลงต่างๆนะครับจากคอมพิวเตอร์เข้าไปในการสตรีมมิ่งไลฟ์สดบนแพลตฟอร์มต่างๆ บนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เช่นนะครับการไลฟ์สดบน Facebook นะฮะแค่เรากดสวิตช์ Loopback ให้เป็น on นะครับเวลาที่เราไลฟ์นะฮะเสียงดนตรีที่เราเปิดจากคอมพิวเตอร์นะครับอย่างเช่นเราเปิดเพลงจาก YouTube นะครับสัญญาณเสียงเพลงก็จะถูกส่งมายังโปรแกรมที่เราใช้ในการสตรีมมิ่งได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆเพิ่มนะครับ หรือจะใช้เป็นเสียง sound นะครับ backing track นะครับกับโปรแกรมทำเพลงนะฮะแล้วเราก็เล่นกีตาร์เล่นแจมนะครับอัดเสียงบันทึกเสียงเข้าไปด้วยก็ได้เช่นกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะฮะผมจะใช้ฟังก์ชัน loopback นะครับกับโปรแกรม Cubase นะครับแล้วก็จะเปิด sound เพลงเข้าไปที่โปรแกรมแล้วก็อัดเสียงบันทึกเสียงกีตาร์เล่นแจมเข้าไปกับเพลง backing track นะครับ อ่ะก็มาดูวิธีการใช้งานกันนะฮะ สำหรับ Line In นะฮะผมก็จะต่อจาก Line Out นะฮะของ Effect Zoom จี หก นะครับมาเข้ากับ Line In ช่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็กดโหมดมาที่ Music นะครับแล้วก็เลือกนะฮะสวิตช์เป็นกีตาร์นะครับ แล้วก็เปิดฟังก์ชัน Loop Back นะฮะ แล้วก็ Direct Monitor ให้เป็น On นะครับเมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเปิดนะครับโปรแกรมทำเพลงนะฮะ เสร็จแล้วก็เราตั้งค่า Input Output ของตัว Interface ด้วยนะครับก็มาที่ Device นะครับ วี เอส ที Connection นะครับ นะฮะในช่อง Input นะครับ ช่อง Preset นะฮะผมจะเลือกเป็นสอง Mono นะครับ แล้วก็ Output นะฮะ ผมจะเลือกเป็น Stereo นะครับ แอล อาร์ นะครับโอเคนะฮะเสร็จแล้วก็เรา add นะครับ Audio Track นะครับ ผมจะตั้งเป็นชื่อเป็นกีตาร์นะครับ อ่านะฮะแล้วก็ add track นะครับ นี่ผมใช้ line in นะฮะช่องที่หนึ่งนะครับก็คือ mono หนึ่งนะครับ อ่าผมก็จะเปิดเพลงจาก YouTube นะฮะ ชื่อเพลงฝันบินนะฮะเป็น backing track ของพี่สิงโตนะครับ ที่ตัวโปรแกรมนะครับแล้วก็กด record นะครับนะฮะ สัญญาณเสียงนะฮะจากเพลงที่ผมเปิดจาก YouTube นะครับก็ loop back นะครับเข้ามาที่ตัว โปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นกีตาร์นะครับแจมกับ backing track นะครับแล้วก็อัดเสียงบันทึกเสียงลงไปด้วยเลยนะครับ สำหรับฟังก์ชัน Loopback นะครับก็การใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เราจะใช้นะฮะในการเพิ่มเสียงเพลงเข้ามาในการไลฟ์ของเรานะฮะหรือเราจะใช้เป็นเสียงเพลงนะครับเป็น backing track นะครับกับโปรแกรมทำเพลงก็ทำได้เช่นกันนะครับ ฟังก์ชัน Stereo Link นะฮะก็คือการรวมสัญญาณเสียงแบบโมโนให้เป็นสัญญาณเสียงแบบสเตอริโอนะครับในคลิปนี้นะฮะผมก็จะอัดเสียงนะครับกับกลองไฟฟ้านะฮะกับโปรแกรม Cubase นะครับก็จะต่อสาย Line Out นะฮะจากกลองไฟฟ้านะครับ แอล อาร์ มาเข้า Input นะฮะของ Interface นะครับหนึ่งกับสองนะครับแล้วก็เลือกสัญญาณแบบไม่ Line นะฮะ เลือกโหมด Music นะครับแล้วก็เปิด Direct Monitor ให้เป็น On นะครับก็จะบันทึกเสียงแบบ L กับ R ก่อนนะฮะก็จะยังไม่ใช้ฟังก์ชัน Stereo Link นะครับเพื่อจะได้เปรียบเทียบนะครับสัญญาณเสียงที่เป็นแบบโมโนนะฮะ L กับ R กับสัญญาณเสียงที่เป็นแบบ Stereo นะครับเวลาที่เรากดใช้นะครับฟังก์ชัน Stereo Link นะครับเมื่อเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะฮะก็เราตั้งค่า Input ก่อนนะครับ ก็มาที่ Device นะฮะแล้วก็ วี เอส ที Connection นะครับ Input นะฮะในช่อง Preset นะครับก็ตั้งเป็นโมโนนะฮะส่วน Line Out ก็ตั้งเป็น Stereo นะครับ แล้วก็เรา add audio track ขึ้นมานะฮะโดย track แรกนะครับผม add เป็นเสียงเพลง backing track นะครับ แล้วก็ track สองกับ track สามนะครับก็จะเป็น track ของกลองไฟฟ้านะฮะ R กับ L แบบโมโนนะครับ ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวผมจะอัดเสียงกลองนะครับพร้อมกับ backing track นะครับ track ที่สองกับที่สามนะฮะเวลาที่เราอัดเสียงบันทึกลงในตัวโปรแกรม Cubase นะครับสัญญาณเสียงก็จะเป็นแบบโมโนนะฮะ ทีนี้ผมจะอัดเสียงอีก track นะครับแล้วก็ใช้ฟังก์ชัน Stereo Link นะฮะให้เราตั้งค่า Input นะฮะให้เป็นแบบ Stereo นะครับก็มาที่ Device นะครับ วี เอส ที Connection นะฮะแล้วก็ในช่อง Preset นะครับก็ตั้งเป็นหนึ่ง Stereo นะครับส่วน Output ก็เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะปิดเสียง track ที่สองที่สามไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะ add track ที่สี่ขึ้นมาอีก track หนึ่งนะฮะก็จะตั้งเป็นแบบ Stereo นะครับ การเชื่อมต่อก็เหมือนเดิมนะครับเอาจาก แอล อาร์ ของกลองไฟฟ้านะครับก็มาเข้า Input หนึ่ง สอง แล้วก็กดสวิตช์ Stereo Link นะครับอ่ะเดี๋ยวจะลองบันทึกเสียงดูนะครับ Track ที่สี่นะฮะสัญญาณเสียงจากโมโนก็จะรวมเป็นสัญญาณเสียงแบบสเตอริโอแล้วนะครับ วิธีการใช้งานฟังก์ชันนะครับ Stereo Link นะฮะก็ใช้งานง่ายๆนะครับ เวลาที่เราอัดเสียงกลองหรือคีย์บอร์ดนะฮะกับโปรแกรมทำเพลง แล้วเราต้องการนะครับที่จะรวมสัญญาณของเสียงจากโมโนให้เป็นแบบสเตอริโอนะครับเราก็แค่ กดปุ่มนะครับ Stereo Link นะฮะเสียงที่เราบันทึกก็จะเป็นแบบสเตอริโอแล้วนะครับ